สวัสดีครับวันนี้เก็บมาเล่ามาฝากโดยผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชย วันนี้จะมีกฎจรรยาบรรณมา2ข้อแนะนำให้กับท่านผู้ชมและก็ ตัวแทนทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับระหว่าง คุณลูกค้าและคุณตัวแทน มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้ประกันบริษัทและเพื่อนร่วมอาชีพ นี่คือข้อที่1นะครับมาดูข้อที่2ไม่กล่าวให้ร้ายทับถมตัวแทนประกันชีวิตหรือ บริษัทอื่นนะครับผมต้องดูสคริปต์นี้ไปด้วยนะครับ มีจรรยาบรรณอยู่2ข้อนี้ที่ ระหว่างการที่เราทำงานออกภาคสนาม นะครับเรา อย่าไปกล่าวร้ายทับถมตัวแทนประกันชีวิตหรือบริษัทอื่นโดยเด็ดขาดเพราะว่า กรมการประกันภัยเนี่ยเขามีกำหนดกฎเกณฑ์ตัวนี้ไว้ชัดเจนให้กับตัวแทนถือปฏิบัติเหมือนกับศีล10ข้อของสามเณร นะครับมีจรรยาบรรณ10ข้อแต่ผมยกมาที่2ข้อ มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้เอาประกันนะครับเราต้องซื่อสัตย์ต่อผู้เอาประกัน บริษัทและเพื่อนร่วมอาชีพของเราด้วยเพื่อนร่วมอาชีพของเราจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เราอย่าไปกล่าวถึงเขาอย่าไปกล่าวพาดพิงถึงบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง นี่คือกฎจรรยาบรรณ2ข้อนี้ถ้าเกิดว่า เราไปกล่าวถึงพาดพิงของเขาเนี่ยกรมการประกันภัยหรือคปภ.นะครับที่ใช้อักษรย่อว่าคปภ.เนี่ยสามารถพักสัญญาตัวแทนคนนั้นได้ทันทีนะครับนี่คือฝากไว้และก็ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับร่วมฟังกับจรรยาบรรณ2ข้อนี้ไปด้วยนี่คือเราทำงานอย่างตรงไปตรงมาประกันชีวิต นะครับถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้เอาประกันแล้ว นี่ก็คือตัวแทนก็จะลำบาก กฎเกณฑ์หลายๆอย่างที่ทางคปภ.เขาออกมานั้น ลูกค้าหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจในเจตนาดีของกรมการประกันภัยก็คือ ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุด ขอฝากไว้ครับว่า ถ้ามีตัวแทนคนใดคนหนึ่งไปกล่าวให้ร้ายทับถมเพื่อนร่วมอาชีพ หรือไม่มีความซื่อสัตย์ต่อท่าน ท่านก็ รับไว้พิจารณา กับตัวท่านเองนะครับไม่มีใครสามารถจะไปชี้แนะท่านได้แต่นี่ผมเปิดช่องทางหรือชี้แนะ จรรยาบรรณให้กับท่านได้รับรู้ด้วย นะครับในเรื่องคือไม่กล่าวร้าย ไม่กล่าวให้ร้ายทับถมตัวแทนประกันชีวิตหรือบริษัทอื่นนี่พูดวกกลับมาอีกครั้งหนึ่งย้ำนะครับนี่คือเป็นการย้ำและมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้ประกันบริษัท และเพื่อนร่วมอาชีพ นะครับอย่างเช่นหลายท่าน คน ซื้อประกันไว้เช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆก็คือซื้อโรคร้ายแรงไว้ แต่ไปเสียชีวิตด้วยโรค ฮีทสโตรก ท่านไม่เคยมีประวัติในการไปรักษา โรคร้ายแรงแต่ท่านจะอยากจะขอเคลม โรคร้ายแรงไม่ได้นะครับอันนี้คือท่านไม่มีประวัติในการรักษา ถึงท่านจะมีประวัติในการรักษาก็ช่างเพราะว่าท่านไม่ได้เสียชีวิตในการป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือโรคตับแข็งยกตัวอย่างมาอีกคือโรคตับแข็งแต่ท่านเสียชีวิตอย่างเฉียบพลันในโรคของฮีทสโตรกคือความร้อนจัดและท่านจะมาเคลมตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาดถ้ามีลูกค้าท่านไหนไม่เข้าใจก็ ให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปหรือเข้าไปที่ inbox ของผมนะครับ ผมจะสามารถชี้แจงข้อมูลและข่าวสารตรงนี้ให้กับท่านได้อย่างชัดเจน ขอฝากไว้ครับ